คืนหนึ่งปกติ แต่เพียงก้าวผิดของเธอชีวิตก็พลิกตลอดกาล เธอเห็น CEO ในสถานการณ์ที่ไม่มีวันลืม เช้าวันต่อมา ความจริงกลับทำให้เธอช็อกจนแทบหายใจไม่ออก เธอพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตกใจและต้องดูจนจบ หญิงสาวยืนตัวแข็งอยู่หน้าประตูไม้ ลมหายใจของเธอสะดุด ไอน้ำอุ่นลอยออกมาจากห้องน้ำ กลิ่นสบู่หอมแตะจมูกเบาๆ เธอกลืนน้ำลาย แสงจากโคมไฟสลัวสะท้อนผ่านไอน้ำ เผยเงาร่างสูงกำลังอาบน้ำอยู่ด้านใน น้ำไหลกระทบผิวดังชัดเจน เธอไม่ตั้งใจแอบมอง เพียงแค่เขาเปิดประตูพลาด และสายตาของเธอก็เผลอมองเข้าไป ราวกับโลกหยุดเคลื่อนไหว หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยิน ขาของเธออ่อนแรง อุณหภูมิในห้องเหมือนสูงขึ้นทันที เสียงน้ำกระทบพื้นกระตุ้นความตกใจทุกวินาที ชายคนนั้นหันมาช้าๆ ดวงตาคมสบเข้ากับเธอ ละอองน้ำเกาะบนผิวของเขา ทุกสิ่งเงียบงันเหมือนทั่วทั้งตึกหยุดหายใจ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว แผ่นหลังชนผนังเย็นๆ ความร้อนบนใบหน้าพุ่งทะลุขึ้น กลิ่นสบู่และไอน้ำยังคงรายล้อม เขาก้าวออกมาหนึ่งก้าว ไม่พูดอะไร เพียงมองด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ลมหายใจของเธอสะดุดอีกครั้ง คืนถัดมาฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องสั่นสะเทือนทั่วคอนโดของเขา เธอถูกเรียกให้มาคุยบางอย่าง หัวใจของเธอสั่นตั้งแต่ก้าวขึ้นลิฟต์ ภายในห้องของเขามืดสลัว มีเพียงแสงไฟอุ่นจากโคมเพียงดวงเดียว กลิ่นกาแฟขมลอยปะปนกับกลิ่นฝน อากาศเย็นทำให้แขนของเธอขนลุก เขายืนรออยู่ใกล้หน้าต่าง ร่างสูงชิดแสงสีน้ำตาลทอง เหมือนเงาของเขาถูกขีดเส้นด้วยประกายฟ้า สายตาของเขาทอดมองมาที่เธอแบบตรงไปตรงมา ความเงียบปกคลุมยาวนาน จนหัวใจของเธอแทบหลุดออกจากอก อากาศระหว่างทั้งสองเหมือนถูกรัดแน่น ทุกเสียงข้างนอกค่อยๆเลือนหายไป เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนขอบเหตุการณ์บางอย่าง เหตุการณ์ที่ไม่สามารถถอยกลับได้ ปลายนิ้วของเธอเย็น แต่เลือดในอกกลับร้อนเหมือนเปลวไฟ หลังจากคืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป ร่างกายของเธอเริ่มแปลก ยามเช้าเธอเวียนหัว หัวใจเต้นแปลกจังหวะ เมื่อผลตรวจออกมา มือของเธอสั่นอย่างรุนแรง แถบสีชัดเจนปรากฏต่อหน้า ลมหายใจของเธอแผ่วสั้นทันที เธอนั่งลงบนขอบเตียง ความคิดสับสนตีวนอย่างหนัก ความทรงจำในคืนนั้นแล่นวาบ ราวกับภาพทับซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ความจริงที่หนักอึ้งจู่โจมเข้ามา ในท้องของเธอ มีชีวิตของชายคนนั้นเติบโตอยู่ และก่อนเธอจะตั้งสติได้ โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น ชื่อของเขาโชว์เด่นอยู่บนหน้าจอ เสียงสั่นในอกของเธอรุนแรงจนเกือบหายใจไม่ทัน เธอจ้องชื่อบนหน้าจออยู่นาน ปลายนิ้วแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ หัวใจของเธอเต้นเร็วเกินควบคุม เสียงสั่นของโทรศัพท์ดังชัดในห้องที่เงียบเกินไป สุดท้ายเธอกดรับ เสียงลมหายใจของเขาดังผ่านปลายสาย ทุ้มต่ำชัดเจนและมั่นคง จนทำให้มือของเธอยิ่งสั่น เขาถามว่าเธออยู่ที่ไหน น้ำเสียงของเขาไม่ใช่คำถามธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่าง ความตั้งใจที่ทำให้ท้องของเธอเกร็งแน่นทันที เธอบอกสถานที่ด้วยเสียงแผ่ว ก่อนปลายสายเงียบลง เงียบสนิทเหมือนก่อนพายุจะกระหน่ำ ความกลัวและความไม่แน่ใจไหลเข้ามาเต็มอก ไม่นานหลังจากนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น หนักแน่น ไม่เร่งรีบแต่ไม่เปิดโอกาสให้เธอปฏิเสธ เธอเดินไปเปิดประตูด้วยขาที่ไร้แรง เมื่อประตูค่อยๆแง้มออก ร่างสูงของเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้า เสื้อเชิ้ตของเขาชุ่มละอองฝนจนเข้มขึ้น สายตาของเขามองตรงเข้ามาที่เธอ เป็นสายตาที่ไม่ต้องการคำแก้ตัวใด สายตาที่บอกว่าเขารู้บางอย่าง บางอย่างที่ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง เขาก้าวเข้ามา กลิ่นฝนติดเสื้อผ้าของเขา กลิ่นคุ้นเคยที่ทำให้ความทรงจำคืนนั้นแล่นกลับมา ชัดเจนเกินกว่าที่เธออยากจำ เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว มือของเธอปัดโดนโต๊ะเล็กจนสั่นไหว เขามองตามทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เหมือนกำลังอ่านใจเธอทีละชั้น เขาบอกให้เธอนั่ง น้ำเสียงมั่นคงจนเธอไม่อาจปฏิเสธ หัวใจของเธอเต้นแรงจนหน้าอกแน่น รู้ดีว่าหลังจากนี้ทุกคำพูดจะเปลี่ยนชีวิตเธอ เมื่อเธอนั่งลง เขาก็ยืนอยู่ตรงหน้า เงาของเขาทอดยาวบนพื้นห้อง เหมือนกำลังกั้นโลกทั้งใบของเธอไว้ เขาถามว่าเธอรู้มานานแค่ไหน เสียงของเขาเรียบ แต่แฝงแรงกดดันจนเธอต้องกลืนน้ำลาย มือของเธอวางบนหน้าท้องโดยไม่รู้ตัว เธอไม่พูด เพียงมองลงต่ำ ความจริงหนักอึ้งจนไม่อาจเอ่ยเป็นคำ แต่ท่าทางนั้นของเธอก็เพียงพอ สายตาของเขาเปลี่ยนไปทันที วูบหนึ่งเต็มไปด้วยความตกใจ อีกวูบหนึ่งกลายเป็นความคมกริบ เหมือนเขาเพิ่งตระหนักถึงบางสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาคุกเข่าลงช้าๆตรงหน้าเธอ การกระทำที่ทำให้เธอหายใจชะงัก เธอมองเขาด้วยความสับสน ขณะที่มือของเขาค่อยๆเอื้อมมาใกล้เธอ เขาไม่แตะต้องตัวเธอ เพียงจ้องที่มือของเธอที่วางบนหน้าท้อง สายตาของเขาแน่นิ่ง เหมือนกำลังฟังเสียงที่เธอก็ยังไม่ได้ยินเอง เธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก ทั้งจากความจริง และจากความใกล้ชิดที่ทำให้ลมหายใจของเธอร้อนขึ้น อากาศในห้องหนาแน่นจนเธอแทบพูดไม่ออก แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้น สายตาของเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง ลึกขึ้นหนักขึ้นและอ่านไม่ออกยิ่งกว่าเดิม เหมือนเขาได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว เธอเปิดปาก จะพูดว่าเธอไม่ต้องการอะไร แต่คำพูดทั้งหมดหยุดลงทันที เมื่อเขาพูดขึ้นก่อนด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่หนักแน่น คำพูดที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ และทำให้โลกของเธอพลิกอีกครั้งในพริบตา คำพูดของเขาดังชัด เรียบ มั่นคงจนแทบกรีดอากาศในห้องให้แยกออกเป็นสองส่วน เธอจะไม่อยู่ลำพังกับเรื่องนี้ ประโยคของเขาหนักแน่นแบบไม่เปิดช่องให้หลบเลี่ยง แต่ไม่ใช่คำปลอบโยน ไม่ใช่คำขอร้อง เป็นคำประกาศ คำประกาศที่ทำให้เลือดในตัวเธอเย็นลงทันที เธอเงยหน้าช้าๆ มองเข้าไปในดวงตาที่ไม่ไหวเอนของเขา แววตานั้นไม่ใช่ความห่วงใย แต่เป็นความแน่วแน่ ราวกับเขากำลังปักลงว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของโลกเขาไปแล้ว ลมหายใจของเธอสะดุด เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู แต่ในร่างกายกลับรู้สึกเหมือนขยับไม่ได้ เหมือนถูกลากเข้าไปในแรงโน้มถ่วงของเขาโดยไม่ตั้งใจ เขายืนขึ้นช้าๆ ร่างสูงของเขาเงยขึ้นเหนือเธอ แสงจากโคมไฟอุ่นสะท้อนบนเสื้อเชิ้ตชื้นฝน กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากตัวเขาคลุ้งเข้ามาใกล้ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนเธอแทบกลั้นหายใจ เขายื่นมือออกมา ไม่ใช่เพื่อแตะเธอ แต่เพื่อวางบนพนักเก้าอี้ด้านหลัง ปิดเส้นทางหนีทั้งหมดของเธอในหนึ่งเคลื่อนไหว เหมือนกำแพงที่ยื่นเข้ามากักเธอไว้ คืนนั้น เสียงของเขาแผ่วลง ทว่าไม่สั่น เป็นการยอมรับตรงๆแบบคนที่ไม่คิดซ่อนอะไร ไม่คิดลบเลี่ยงผลที่ตามมา เธอกัดริมฝีปากแน่น ภาพความทรงจำคืนนั้นวาบกลับมา แสงไฟสลัว เสียงฝนกระทบกระจก กลิ่นสบู่และไออุ่นบนผิวของเขา ความใกล้ชิดที่เธอไม่เคยตั้งใจ เธอหลบตา มือเธอเผลอกำชายเสื้อแน่น ความจริงหนักจนไหล่เธอเกร็งเกือบเจ็บ เขามองเห็นทุกอย่าง สายตาของเขากดทับลงมา เหมือนอ่านอารมณ์เธอทีละชั้น ทีละลมหายใจ เธอตกใจใช่ไหม คำถามเรียบง่าย แต่แทงลึก เพราะมันคือคำจริงทั้งหมดที่เธอไม่เคยเอ่ย เธอพยักหน้า ชา เต็มไปด้วยความสับสนที่เธอไม่สามารถซ่อน เขาเงียบไปหนึ่งจังหวะ แต่เป็นความเงียบที่หนาแน่น ราวกับเขากำลังชั่งน้ำหนักทุกคำ ก่อนปล่อยประโยคที่ทำให้หลังของเธอเย็นวาบ ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่าง คำพูดนั้นไม่เหมือนคำสัญญา แต่เหมือนคำสั่ง เหมือนเขากำลังผูกเธอไว้ด้วยความตั้งใจที่ไม่มีวันปล่อย เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ในดวงตาของเขามีประกายบางอย่าง ความตั้งใจ ความคาดหวัง และความครอบครองที่หลบอยู่ลึกจนเธอขนลุก แต่ก่อนเธอจะตอบ เขาก็โน้มตัวลงมาใกล้ ใกล้จนเธอรับรู้ลมหายใจอุ่นที่แตะผิวแก้ม ใกล้จนหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา และเธอจะบอกฉันทุกอย่างตั้งแต่นี้ไป ประโยคนั้นกดเธอให้ตัวสั่น ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักเข้าไปในโลกของเขา โลกที่ไม่มีทางออกหลังจากก้าวเข้าไปแล้ว เธออ้าปาก จะบอกว่าเธอยังไม่พร้อม จะบอกว่าเธอกลัว แต่เสียงทุกอย่างขาดหาย เมื่อเขาเอื้อมมาหยุดมือของเธอที่วางบนหน้าท้อง การสัมผัสนั้นอุ่น ชา หนัก และทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก เขาพูดต่อ ชัด ชา และลึกจนถึงกระดูกสันหลังของเธอ เพราะนั่นไม่ใช่แค่ของเธออีกต่อไป ประโยคนี้เอง ที่ทำให้โลกทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง และทำให้หัวใจของเธอร่วงลงสู่ความกลัวครั้งใหม่ ความกลัวที่ไม่ใช่แค่ต่อความจริงในร่างกาย แต่กลัวต่อสิ่งที่เขาคิดจะทำต่อจากนี้ สิ่งที่เธอยังไม่ทันจินตนาการถึงเลยว่าอาจเกิดขึ้นกับเธอ เธอถอยหลังจนหลังชิดผนัง หัวใจเต้นแรงเหมือนอยากทะลุอก แต่สายตาของเขาไม่ละจากเธอ ทุกลมหายใจของเธอเหมือนถูกจับไว้ในกำมือของเขา เขาเอื้อมมือมาช้าๆ สัมผัสเบาแต่หนักแน่น มือเขาวางบนหน้าท้องของเธออีกครั้ง แรงกดนั้นทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนรู้สึกถึงชีวิตเล็กๆข้างในชัดเจนขึ้น เธอพยายามดึงมือออก แต่แรงของเขาไม่ยอมปล่อย เพียงแค่ย้ำเตือนว่า ตั้งแต่นี้ไปทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาก้มหน้าลงใกล้ เสียงลมหายใจของเขาใกล้แก้ม อุ่นและเข้มจนเธอแทบหยุดหายใจ ความคิดของเธอสับสนปนหวาดกลัว ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ แต่แทนที่จะทำร้าย เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว อ่อนโยนราวกับลมในยามเช้า แต่เต็มไปด้วยพลังควบคุมใจ ฉันจะดูแลเธอเอง คำพูดนั้นหนักแน่น แต่แฝงความหวังและคำสัญญาที่ไม่อาจปฏิเสธ เธอพยายามประมวลผล สายตาเบลอด้วยน้ำตา แต่ข้างในกลับรู้สึกถึงความปลอดภัยบางอย่าง ที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เหมือนถูกดึงเข้ามาในโลกอีกใบ โลกที่เขาเป็นผู้กำหนดกฎทั้งหมด เขายังคงมองเธออยู่ ไม่มีคำพูดเพิ่มเติม เพียงแค่สายตาและความนิ่ง ทำให้เวลาเหมือนหยุดเคลื่อนไหว และเสียงหัวใจของเธอดังชัดเจนที่สุด นาทีผ่านไปช้า และเธอเริ่มเข้าใจ ว่าความกลัวและความวิตกกังวลทั้งหมด ถูกผสมกับความคาดหวัง ความสับสน และความอยากจะยอมจำนน มือของเขายังคงอยู่บนหน้าท้องของเธอ แต่คราวนี้แรงกดไม่เหมือนเดิม เป็นแรงที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความรับผิดชอบ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เขาพูดช้า ชัดเจน และไม่ปล่อยให้เธอมีข้อแก้ตัว เธอเงยหน้ามอง ความกลัวเริ่มผสมกับความอยากรู้ และความจริงใจที่ซ่อนอยู่ในสายตาของเขา สิ่งที่ทำให้เธอสั่น ทั้งจากความจริง และจากแรงดึงดูดที่ไม่อาจหลีกหนี ฝนยังคงตกนอกหน้าต่าง เสียงหยดน้ำกระทบพื้นห้องอย่างต่อเนื่อง แต่ภายในห้องกลับเต็มไปด้วยความเงียบ ที่หนักแน่น และร้อนแรงจนทำให้เธอแทบขาดอากาศ เขาไม่พูดอะไรอีก เพียงแต่ยืนอยู่ข้างเธอ มองลงมาที่เธอด้วยสายตาเดียวกัน สายตาที่บอกทุกสิ่งโดยไม่ต้องเอ่ยคำ หัวใจของเธอเต้นแรงจนปวด แต่ก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่น ราวกับว่าความสับสน ความกลัว และความจริงที่เกิดขึ้น ทั้งหมดกำลังถักทอเป็นสิ่งใหม่ ความรู้สึกผสมปนเป ทั้งหวาดกลัว ทั้งอยากปฏิเสธ ทั้งความปลอดภัยที่แปลกใหม่ และความตระหนักว่า ชีวิตของเธอหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเขาไม่ละจากเธอ มือที่วางบนหน้าท้องของเธอ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความจริงทั้งหมดไม่อาจหลบหนีได้อีกต่อไป โลกของเธอและโลกของเขา เริ่มประสานเข้าหากัน ด้วยแรงที่เธอไม่อาจต้าน และความจริงที่เธอไม่อาจปฏิเสธ เธอสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนนั้น เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องราวของเธอ และชีวิตที่กำลังเติบโตภายใน ยังรอให้ความจริง และความท้าทายครั้งใหม่ ค่อยๆเผยออกมาในทุกลมหายใจ เธอยืนอยู่ในห้องนั้น มองออกไปที่ฝนที่ยังคงกระหน่ำตกลงมานอกหน้าต่าง เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ แต่กลับเงียบกว่าจังหวะหัวใจของเธอเอง เขาไม่พูดอะไร เพียงยืนอยู่ข้างเธอ มือยังคงวางบนหน้าท้องของเธอ สัมผัสนั้นหนักแน่น แต่ไม่ได้กดดัน เป็นสัมผัสที่บอกว่า ตั้งแต่นี้ไปไม่มีอะไรจะเหมือนเดิม ความรู้สึกในอกของเธอสับสน ทั้งหวาดกลัว ทั้งอยากหลบหนี แต่ขณะเดียวกัน ก็รู้สึกถึงความอบอุ่น ความมั่นคง และความใกล้ชิดที่ไม่เคยมีมาก่อน ฝนยังคงตก แสงไฟสลัวทำให้ห้องดูอบอุ่นเกินกว่าความจริง เธอขยับมืออย่างไม่รู้ตัว สัมผัสมือเขาที่อยู่บนหน้าท้อง ความอุ่นนั้นแผ่ซ่านเข้าไปในใจ ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างแรง ทุกอย่างจะดีขึ้น เขาพูดเบาๆ น้ำเสียงมั่นคง เต็มไปด้วยความตั้งใจ คำพูดนั้นไม่ได้เป็นเพียงคำปลอบ แต่เป็นคำยืนยัน ว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เธอพยายามกลั้นน้ำตา เพราะความจริงมันหนักเกินไป ชีวิตที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ และความจริงที่ต้องเผชิญ ทุกอย่างบีบคั้นหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก เขาก้มหน้าลงอีกครั้ง สายตาเจอสายตาเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่พูดแต่บอกทุกอย่าง ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธอถอนหายใจ และครั้งแรกในหลายวัน รู้สึกว่าหัวใจเริ่มสงบลง แม้ว่าความจริงจะยังหนักแน่น แต่แรงกดดันบางส่วนถูกผ่อนคลาย เพราะมีเขาอยู่ตรงนี้ คืนยาวผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ภายในห้องกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความคาดหวัง และความหวาดกลัว เธอรู้ดีว่า จากนี้ไป ทุกการเคลื่อนไหว ทุกลมหายใจ และทุกความคิดของเธอ จะต้องเกี่ยวพันกับเขา เขาเริ่มเล่าเรื่องบางอย่าง เรื่องชีวิตของเขา เรื่องที่เธอไม่เคยรู้ และเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการให้เธออยู่ใกล้ คำพูดของเขาเรียบง่าย แต่หนักแน่น เหมือนการวางแผนทุกขั้นตอน เพื่อปกป้องและควบคุม เธอฟังด้วยหัวใจที่เต้นแรง ทุกคำพูดซับซ้อนเกินกว่าที่เธอจะคาดคิด แต่ก็ทำให้รู้สึกว่า เธอไม่ได้อยู่ในโลกของตัวเองอีกต่อไป โลกของเธอและเขา เริ่มกลายเป็นหนึ่งเดียว เมื่อเรื่องราวจบลง เธอเงียบ ไม่กล้าเอ่ยคำใด แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้ามา และไม่มีทางถอยกลับ ฝนค่อยๆเบาลง แต่ความรู้สึกในห้องกลับหนักแน่นขึ้น หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง แต่คราวนี้มีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้เธอไม่อาจหนีไปไหน เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอ และรั้งเธอเข้ามาใกล้ สัมผัสนั้นไม่รุนแรง แต่หนักแน่นจนหัวใจของเธอรู้สึกถึงทุกสิ่ง ทั้งความกลัว ความหวัง และความรับผิดชอบที่กำลังจะเกิดขึ้น เราจะเผชิญมันไปด้วยกัน เขาพูด น้ำเสียงมั่นคง ราวกับเป็นคำสัญญา และคำเตือนในเวลาเดียวกัน เธอพยักหน้า รู้สึกถึงแรงสั่นในอก และรู้ว่าชีวิตของเธอหลังจากนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป และในใจลึกๆ เธอรู้ดีว่า เรื่องราวทั้งหมด เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และทุกลมหายใจของเธอ ทุกการตัดสินใจ จะพาเธอเข้าสู่สิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ หากต้องการฉันสามารถต่อเนื่องให้เป็นบทต่อเนื่องยาวหลายตอนของเรื่องราวนี้ ซึ่งจะเจาะลึกทั้งอารมณ์ความสัมพันธ์ และความตึงเครียดของตัวละครให้ยาวจนเหมาะกับการสร้างเป็นนิยายเต็มรูปแบบ คุณอยากให้ฉันทำต่อในรูปแบบนั้นไหม เธอยืนอยู่ใกล้เขา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ลมหายใจของเขาอุ่นจนสัมผัสได้ แต่แรงดึงดูดที่เกิดขึ้นในห้องนั้น กลับหนักแน่นเกินกว่าที่เธอจะรับไหว เขาเอื้อมมืออีกครั้ง คราวนี้สัมผัสใบหน้าของเธอเบาๆ นิ้วชี้ลากผ่านโหนกแก้ม สัมผัสนั้นทั้งอ่อนโยนและชัดเจน ราวกับพยายามย้ำเตือนว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้ว เธอถอยหลังไม่ออก ทุกเส้นทางในห้องถูกเขากำหนด สายตาที่มองเธอไม่ละทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัว และถูกดึงเข้าไปในแรงดึงดูดที่ลึกซึ้งเกินคาดคิด ฉันจะไม่ทิ้งเธอ เขาพูด น้ำเสียงมั่นคง เต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนประกาศว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะต้องอยู่ข้างเขา ฝนเริ่มซา แต่ในห้องกลับร้อนขึ้นทุกวินาที ความใกล้ชิดนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่เธอกลับไม่อยากถอยหนี เพราะภายในสายตาของเขา มีความแน่วแน่ และความจริงใจที่แผ่ออกมาครอบคลุมทุกสิ่ง เขาก้มหน้าลงอีกครั้ง ใกล้จนเธอรับรู้ถึงลมหายใจของเขา เสียงเต้นหัวใจของเธอกลับดังชัด เหมือนทุกสิ่งในร่างกายถูกกระตุ้น ทั้งความหวาดกลัว ทั้งความอยากรู้ ทั้งแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน เขาเอ่ยชา แต่ทุกคำพูดหนักแน่น ทุกลมหายใจของเธอ และทุกชีวิตที่เกิดขึ้นจากเรา ฉันจะปกป้องเอง คำพูดนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ แต่ขณะเดียวกัน ก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่น บางสิ่งในใจเธอเริ่มสงบ แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สายตาของเขาไม่ละจากเธอ มือยังวางบนหน้าท้องของเธอ สัมผัสนั้นเป็นเหมือนสัญญา ว่าตั้งแต่นี้ไป ทุกลมหายใจ และทุกความคิดของเธอ จะไม่เป็นเพียงของตัวเธออีกต่อไป เธอหลับตาลง ปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดเข้ามาปกคลุม ความกลัว ความหวาดวิตก ความตื่นเต้น และความสงบผสมปนเปกันอย่างไม่อาจแบ่งแยก เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง ใกล้จนเธอรับรู้ถึงการเต้นของหัวใจเขา และครั้งแรก เธอไม่ถอยหนี เธอรู้สึกว่า แรงดึงดูดนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เธอควบคุมได้ แต่เป็นสิ่งที่เธอเต็มใจให้เกิดขึ้น ฝนค่อยๆหยุด แต่ความรู้สึกในห้องกลับยิ่งเข้มข้น เหมือนทุกสิ่งถูกดึงเข้าไปในวงโคจรของเขา ร่างกายของเธอสั่นเบาๆ ทั้งจากความกลัว และความตื่นเต้นที่ไม่สามารถปฏิเสธ เขาเอ่ยเสียงเบา ชัดเจน และแน่วแน่ ตั้งแต่นี้ไป เราอยู่ด้วยกัน และทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอสูดลมหายใจลึก และรู้ทันที ว่าชีวิตของเธอ และชีวิตที่กำลังเติบโตภายใน ได้เริ่มเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็เต็มไปด้วยแรงดึงดูดและความใกล้ชิด ที่เธอไม่อาจหนี และไม่อยากหนี หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนรู้ตัวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น เพียงแค่เริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และเขาเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใหม่ที่เธอต้องเผชิญ เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง สายตาของเขาแน่วแน่ มือของเขาอุ่นและมั่นคง และครั้งแรกในชีวิต เธอรู้สึกถึงความจริง ความจริงที่ทำให้ทั้งใจและร่างกายของเธอสั่นไหว แต่ก็เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ว่า จากนี้ไป เธอจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป และโลกของเธอจะค่อยๆถูกทอด้วยเรื่องราวใหม่ เรื่องราวที่เกิดจากความรัก ความกลัว และความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอรู้ว่า ทุกลมหายใจ ทุกความคิด และทุกการตัดสินใจ จะต้องเกี่ยวพันกับเขา และกับชีวิตเล็กๆที่กำลังเติบโตภายในเธอ และไม่มีอะไรที่จะเหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเนื่องเรื่องนี้ให้กลายเป็นนิยายยาวหลายบท เจาะลึกความสัมพันธ์ความรู้สึก และการเผชิญอุปสรรคของตัวละครจนจบเรื่องใหญ่ได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ฝนในคืนนั้นกลายเป็นเพียงความทรงจำ แต่ความรู้สึกทั้งหมดยังคงชัดเจนอยู่ในหัวใจของเธอ เธอยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดลงมาบนห้อง ลมพัดเบาๆ พัดผ่านเส้นผม และความเงียบสงบแผ่เข้ามาในใจ เขายืนอยู่ข้างหลัง มือวางบนไหล่เธอเบาๆ ไม่กดดัน ไม่เร่งรัด เพียงสัมผัสอย่างมั่นคงและอบอุ่น เธอหันไปมองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เธอเอื้อมมือไปจับมือเขา อุ่นและหนักแน่นเหมือนสัญญา สายตาทั้งคู่พบกัน เงียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตเล็กๆในท้องของเธอ เติบโตอย่างแข็งแรง และเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ เธอรู้สึกถึงความสมบูรณ์ แม้โลกจะไม่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะมีเขาอยู่เคียงข้าง และทุกลมหายใจของเธอ เต็มไปด้วยความรักและความมั่นคง พวกเขายืนร่วมกัน มองอนาคตที่ยังไม่แน่นอน แต่เต็มไปด้วยความหวัง ความผูกพัน และชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโต เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความสงบ แต่ความรักและความอบอุ่น จะอยู่กับพวกเขา และกับชีวิตเล็กๆที่จะมาเติมเต็มทุกวันข้างหน้า